Meanwhile, in the South
ที่ทะเลจีนใต้ การต่อสู้วางทุ่นลอยระหว่างจีนกับฟิลิปปินส์กำลังดำเนินไปอย่างเต็มที่ เมื่อวันพุธที่ผ่านมา จีนส่งเรือนำร่องลำใหญ่ที่สุดไปยังเกาะสแปรตลีที่เป็นข้อพิพาท และวางทุ่นลอย3ทุ่นในน่านน้ำที่มีการถกเถียงกันอยู่ การกระทำดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากหน่วยยามฝั่งของฟิลิปปินส์วางมาร์กเกอร์ที่คล้ายกันเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา ซึ่งมีจุดมุ่งหมายเสริมสร้างการอ้างสิทธิ์ของตนในน่านน้ำดังกล่าว ทะเลจีนใต้เป็นหนึ่งในเส้นทางการค้าที่สำคัญที่สุดของโลก และการกระทำที่ก้าวร้าวของปักกิ่งในพื้นที่ดังกล่าวได้สร้างความกังวลเป็นวงกว้าง บรูไน มาเลเซีย ไต้หวัน และเวียดนามต่างก็อ้างสิทธิ์ในหมู่เกาะสแปรตลีเช่นกัน จีนได้ขุดทรายเพื่อสร้างเกาะเทียมบนแนวปะการัง พร้อมติดตั้งขีปนาวุธและรันเวย์เครื่องบิน ปัจจุบัน พรรคคอมมิวนิสต์ได้สร้างเกาะเทียมขึ้น 7 เกาะในทะเลจีนใต้ และมีอย่างน้อย 3 เกาะได้รับการเสริมกำลังทางทหารอย่างเต็มรูปแบบ เป็นเวลาหลายปีที่ปักกิ่งส่งเรือยามฝั่งและเรือประมงหลายร้อยลำเข้ามาในพื้นที่พิพาทดังกล่าว